พ่อช่วยหนูด้วย หนูไม่อยากลงไปเติมน้ำมันหนูนอนที่นี่แล้วรอเช้าแล้วก็ขับรถได้ไหมคะพ่อ โอ้ยน่ากลัว Google วิธี ข่มความกลัว วิธีข่มความกลัวนะฮะหนึ่งคือ ขอหน่อยสิ คุยกับตัวเอง ก่อนเราจะออกจากความกลัวเนี่ยเราต้องถามว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรต้องรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของตัวเราเองเพราะถ้าตัวเราเองไม่รู้เราจะกลัวได้ง่ายแต่ถ้าเรารู้ว่าเราเพื่อทำเพื่ออะไรความกลัวจะเล็กลง ว้าย ขอบคุณ Thunderbo สำหรับตัวนี้นะ Thunderbo บอกว่าคว้างระเบิดไปแล้วโอ้แล้วมิวเดที่รักรักโลกสักอย่างเลย ขอบคุณนะ ขนลุกเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้ แกแกกันเหรอ รักโลกสักอย่างเลยใช่ไหมโอเคขอบคุณนะ โอ้ยดูสัตว์อ่ะ โอ๊ย วันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้ว โอเคโอเคลง หัวใจ มันยินไหมกูคนลุก Thunderbo บอกว่า ไหนใครทำอะไรที่รักผมเดี๋ยวโบกความเหมือนได้จะโดนโบกความก่อนเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวได้รู้เลยคนแรกที่จะโดนโบกความก็คือนายนั่นแหละ นายนั่นแหละที่โดนโบกความนะ โดนนี่ โอ้ตายตาย ก๊อกน้ำข้างนอก ห้องน้ำมันจะจับสแกนหรือเปล่า จะตุยแล้ว ฉันดูไปดูมากลัวเธอหัวใจวายจริงๆขอโทษนะไม่เป็นไรนะคะ จริงๆนิวเห็นว่าหนูเป็นคนที่จิตแข็งอยู่หนูแค่ตกใจง่ายเฉยๆหนูเป็นคนตกใจง่ายแต่ก็ คิดว่าจิตแข็งอยู่ละมั้ง มั้งนะ มั้งนะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า นี่แหละ